ไปต่อกันที่เรื่องของการทำประชามตินะครับเพราะว่ามีเพลงรณรงค์ออกมาจากฝั่งของกกต.แต่ว่ามันมีเพลงบางช่วงบางตอนนะที่อาจจะฟังดูแล้วเอ๊ะมันไปเข้าข่าย ทำให้คนภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าวันนี้ครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเขาก็จะมีการประชุมร่วมกันครับ
ค่ะ
หลังจากมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครับการให้ประชาชนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์โดยการรณรงค์ครับผ่านเพลงที่ชื่อว่าเจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคงนะฮะเพราะว่ามันมีเนื้อหาบางตอนที่อาจจะ เป็นอคติกับคนภาคอีสานกับคนภาคเหนือในทำนองของเนื้อหาที่คล้ายๆกับว่าจะถูกชี้นำง่ายๆทางคุณสมชัยศรีสุทธิยากรครับก็จะนำเข้าสู่การประชุมของคณะกรรมการชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้ครับโดยทางอาจารย์สมชัยก็ให้สัมภาษณ์ว่ากกต.ก็จะนำเรื่องการแก้ไขเพลงประชามติมาพิจารณาในการประชุมส่วนจะแก้ไขหรือไม่นั้นอันนี้ต้องรอมติของที่ประชุมอีกครั้งนะครับ
ค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะพระสัญลักษณ์ดอนศรีซึ่งเป็นผู้ประพันธ์เนื้อเพลงประชามติของทางกกต.ค่ะก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวบอกว่ากำลังรอมติที่ประชุมกกต.ว่าจะให้แก้ไขเนื้อเพลงหรือเปล่าแต่ไม่ว่าจะยังไงนะคะได้แก้เนื้อหาเตรียมเอาไว้ให้แล้วเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเนื้อหาที่แก้ใหม่ก็คือบอกว่าพี่น้องอีสานบ้านเฮาตื่นมาตอนเช้าไปเก็บเห็ดเผาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องนะคะที่อยู่ในภาคเหนือก็คือบอกว่าพี่น้องเจ้าเหนือหมู่เฮาตื่นมาตอนเช้าไปเก็บเห็ดถอบได้ซักกระสอบค่อยลงประชามติค่ะ
ครับผมขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อเช้าก็ให้สัมภาษณ์นะฮะหลังจากร่วมเป็นสักขีพยานงานกลาโหมโปร่งใสไร้คอร์รัปชันบอกว่าการเปิดศูนย์ปราบโกงของนปชนะบอกว่าจะไม่ยอมให้กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติฮะเพราะว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐดำเนินการดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วดังนั้นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่อยากจะให้เข้ามาทำให้เกิดความวุ่นวายและที่สำคัญคือไม่ควรจะดึงเอาต่างชาติเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะไปฟังเสียงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบางช่วงบางตอนกันดูครับ
ไม่เอาละไม่เอา ไม่ให้ตั้งตั้งไว้อย่างนั้นใครก็ตั้งได้คุณก็ตั้งดิคุณก็ไปตั้งศูนย์ปราบโกงโกงนั่นแหละฮะใครก็ตั้งไม่มีเขาเขาต้องมีไม่มีองค์กรมีอะไรรองรับใช่ไหมครับไปตั้งทำไมล่ะครับก็มีหน่วยงานทุกหน่วยงานเขาดำเนินการอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องภายในของประเทศทำไมจะต้องเอาใครมาเอาใครมาไม่ได้